กิจกรรม Happy Bingo ที่เราจะได้รับ 30 ตั๋วแบบง่ายๆ เพียงแค่เราทำตามเงื่อนไข สวัสดีครับผม MRSilver และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตกิจกรรม ที่เราจะได้แจกของแบบเยอะมากๆ 2 กิจกรรมด้วยกันนะ มีท้าทายจำกัดสุดเดือดกับกิจกรรม Happy Bingo ในส่วนของความท้าทายสุดเดือด แค่เราไปลงท้าทายด่านไหนก็ได้ เมื่อลงเสร็จเขาก็จะตีเป็น 1 รอบด้วยกัน ลงครบ 2 รอบก็จะได้รับของรางวัล 12 รอบก็จะได้รับที่อัพ skill และก็ 20 รอบจะได้รับที่อัพ skill นะครับมีเวลาให้เราทำถึง 7 วัน ในส่วนของกิจกรรม Happy Bingo เขาจะให้เราไปลงด่านตามเงื่อนไขนะครับก็จะมีป่าไผ่ไม่ร่วงโรยเป็นด่านนี้นะครับแต่ต้องเป็นด่านที่ 10 นะ ลงไปเลยด่าน 10 1 รอบ ลงเสร็จเราก็จะสำเร็จเงื่อนไขแบบนี้ จากนั้นนะครับ quest ที่ 2 เขาจะให้เราเนี่ยลง dungeon พลังด่าน 8 1 ครั้ง dungeon พลังด่าน 8 จะอยู่ตรงนี้นะครับอันแรกเลย แล้วก็กดไปที่ด่าน 8 ลง 1 ครั้งก็พอ ก็จะสำเร็จแบบนี้ ส่วนภารกิจที่ 3 นะครับเขาจะให้เราผ่านเขตเมืองเทคนิค 7 เขตเมืองเทคนิค 7 จะอยู่ที่หัวข้อตรงนี้นะครับแล้วก็กดมาที่เทคนิคด่านที่ 7 ด้วยกัน สังเกตที่ตรงนี้ด้วยนะ ลงเสร็จก็จะผ่านภารกิจที่4นะครับเขาก็จะให้เราผ่านถ้ำน้ำแข็งเซน5ถ้ำน้ำแข็งเซน5ก็จะอยู่ด้านล่างสุดนะครับเราก็เลือกมาเซนและก็เป็นด่านที่5นะครับจากตรงนี้เพียงเท่านี้เราก็จะเสร็จแถวแรกแล้ว แต่ในส่วนของตั๋วเมื่อเราทำเสร็จครบ4 quest ก็จะได้รับ 5 ตั๋วด้วยกัน และถ้าเราทำครบ8 quest ก็จะได้รับอีก 10 ตั๋ว เมื่อทำถึง 12 quest จะได้รับอีก 15 ตั๋ว โดยรวมก็จะได้รับ 30 ตั๋วจากตรงนี้นะครับซึ่งในส่วนของ quest ที่ 5 เขาจะให้เราปลุกเสกอุปกรณ์ เราก็กดไปได้เลยนะ แล้วก็กดทำการปลุกเสกแต่เราต้องกดปลุกเสก 15 ครั้งด้วยกัน จะไปปลุกเสกอุปกรณ์ชิ้นไหนก็ได้นะครับ กดอันไหนก็ได้ตามหินปลุกเสกที่เรามี ในส่วนนี้เราก็เลือกดูดีๆ แต่ถ้าหินปลุกเสกก็จะง่ายหน่อย เราจะสามารถหาได้จากซานต้ามาแล้ว ในกิจกรรมรอบแรก ๆ เลยนะครับ เราก็จะได้กล่องปลุกเสกมา เราสามารถเลือกหินปลุกเสกจากตรงนี้ได้ เนี่ยครับ มันจะมีเป็นกล่องมาแบบนี้ ซึ่งกล่องหนึ่งเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ 30 ชิ้นเลยนะ ก็กดให้ครบ 15 ครั้งด้วยกัน เมื่อเรากดครบ 15 ครั้งแล้วจะสำเร็จนะครับ ต่อมาอันที่6 quest ที่ 6 เนี่ยเขาจะให้เราส่งของขวัญให้เพื่อนนะครับ โดยรวมแล้ว 80 ครั้ง วันหนึ่งเราก็จะส่งได้ 50 ครั้ง ก็ลบเพื่อนก็ได้นะ แล้วก็ส่ง <laughs> แต่จริงๆไม่เลยแบบ3วันเราก็จะสำเร็จแล้วนะครับ quest นี้ไม่ยาก และภารกิจที่ 7 เขาจะให้เราสร้างอุปกรณ์ 5 ครั้ง เราก็มาที่วาเนซ่ากดทำการสร้างอุปกรณ์นะครับ จะสร้างอันไหนก็ได้ เราจะสร้างแค่ระดับ SNR ก็ได้ หรือจะใส่ไปแบบให้คุ้ม แบบให้มีลุ้นพวกอุปกรณ์ LR ก็ได้นะครับ แต่จริงๆไม่ต้องถึงขนาดนั้น มันไม่ค่อยยากนะครับ เนี่ยเราอาจจะลงไป 2 ชิ้นก็ได้นะหรือว่าถ้าเป็นอุปกรณ์ก็อาจจะลงสัก 3 ชิ้น ถือว่าเป็นภารกิจที่ทำง่ายๆ ต่อมานะครับภารกิจที่ 8 อันนี้จะค่อนข้างยาก เขาจะให้เราทำการปลูกพรสวรรค์ทั้งหมด 10 ครั้ง ปลูกพรสวรรค์เราต้องเลือกตัวละครก่อนนะครับว่าเราจะทำตัวละครไหน อย่างเช่นผมจะทำลาเดสแล้วกัน เราก็ต้องไปหาหินนะครับและเลือกในส่วนของลด cooldown แล้วกันนะครับตรงนี้ปลุกพรสวรรค์เรียบร้อยทำแบบนี้นะครับให้ครบ10 ครั้ง อย่างน้อยเราต้องปลุก10 ช่อง ส่วนภารกิจที่9นะครับเขาจะให้เราใช้จอมเวทช่วยเหลือ 20 ครั้ง เราอาจจะไปด่านไหนก็ได้นะครับที่สามารถใช้จอมเวทได้อย่างด่าน XP เขาก็จะมีเมนูการช่วยเหลืออยู่ตรงนี้นะครับเราก็กดแล้วก็ใส่ตัวละครจอมเวทช่วยเหลือไป ไม่ว่าจะเป็นจอมเวทในหน่วย หรือจอมเวทของเพื่อนชั้น หรือจะเป็นในส่วนของจอมเวทเพื่อนที่แนะนำได้หมด ภารกิจที่9เนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยยาก แต่แค่ใช้เวลานะครับก็เราต้องยืม 20 ครั้งด้วยกัน ส่วนภารกิจที่ 11 นี้ถือว่าค่อนข้างยากมาก เขาจะให้เราผ่านโถงความทรงจำ40 ครั้ง การผ่านโถงความทรงจำเขาจะมี limit ในการได้รับตั๋วอยู่ การผ่าน 1 ครั้งก็นับเป็น 1 รอบ ซึ่งเราสามารถซื้อรอบเพิ่มเติมได้วันละ 3 ครั้ง โดยรวมแล้วถือว่าใช้เวลาค่อนข้างหลายวันนะครับเพื่อที่เราจะสำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจ 40 รอบ ส่วนภารกิจที่ 2 เขาจะให้เราต่อสู้ในสนามประลอง 70 ครั้งด้วยกัน อันนี้ก็ค่อนข้างยากนิดนึง วันหนึ่งเราจะได้ประมาณ 12 ตั๋ว เพราะตั๋วมันจะมี cooldown ประมาณ 2 ชั่วโมงต่อใบ ส่วนของรางวัลในการบิงโก ก็จะได้รับของรางวัลตามบิงโกนะครับ ซึ่งในส่วนของของรางวัลถือว่าค่อนข้างดีนะ มีเพชรแจกด้วยนะครับ มีขวดแจก อย่างขวดจอมเวท EPLR ถ้าเราผ่านตรงนี้ฮะ ใช้จอมเวทช่วยเหลือ ก็จะได้แถวบน และทำ quest ที่ 5 ปลุกเสกผ่านปลา แล้วก็จะมีในส่วนของภารกิจที่ 2 ผ่าน dungeon พลัง ส่งของขวัญให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ได้รับจอมเวทระดับ SSR 1 จะได้รับหินอัปเกรดเครื่องประดับเลยนะครับ และของดีนะครับ หินเปลี่ยนค่าสถานะรองของอุปกรณ์ แต่เงื่อนไขอย่างยาก อย่างที่เห็นภารกิจที่ 3 กับภารกิจที่7ง่าย แต่ภารกิจที่ 11 ค่อนข้างยาก เขาก็เลยให้เราใช้เวลานิดนึง ส่วนต่อมานะครับ ภารกิจที่ 4 ผ่านถ้ำอันนี้เราก็จะได้รับกล่องระดับ SSR สุ่มไปจนถึง LR กันเลยทีเดียวนะครับ แต่จะไม่มีของติดดาวนะ จะได้รับ 5 กล่อง และเมื่อเราทำการปลุกพรสวรรค์ของตัวละคร 10 ครั้ง และส่งของขวัญให้เพื่อนหมดแล้ว เราจะได้กล่องตรงนี้นะครับ กล่องเลือกเม็ดพรสวรรค์ ซึ่งอันนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียว ของดีนะครับ ให้ถึง 20 กล่องอะและใน 1 กล่องจะมี 5 เม็ดระดับหายากเยอะมากๆ เหมือนเราได้100 เม็ด และถ้าเราผ่าน 12 ได้นะครับ ก็จะได้รับพวก Black Crystal ทั้งด้านบนและด้านล่าง 600 ด้วยกัน แต่โดยรวมแล้วตั๋วตรงนี้ฮะเราจะได้แน่นอน เมื่อเราสำเร็จ quest 4 quest 8 ถือว่าเป็นของดีมากเลยนะ ในการแจกรอบนี้ แจกทีมีเฮ ส่วนเราจะเปิดได้ตัวละครอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ มาแนะนำกิจกรรมประมาณนี้สำหรับกิจกรรม Happy Bingo เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดได้ของเยอะจ้ายังไงสำหรับ part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ